สวัสดีอ่าโอเคสวัสดีครับ เราเริ่มถ่ายกันแล้วนะครับเมื่อกี้เรามีอาการผิดพลาดเล็กน้อยนะต้องขออภัยนะครับถ่ายไม่ติดหรือว่าติดหรือก็ไม่รู้หรืออะไรสักอย่างครับ วันนี้เพลง ปล่อยฉันนะครับความจริงก็ไม่อยากเล่นนะครับมันเป็น emo ครับผมไม่อยากเล่นเพลงพวก emo มากนะแต่ สักหน่อยนะนะ พร้อมไหมครับ Retrospect พี่แหนบครับพี่พี่แหนบพี่แหนบพี่แหนบเอ่อแหนบ แหนบดึงขนครับ พร้อมนะครับ โอ้โหไม่ทักเฟซครับมีคนทักเฟซครับ ไม่เหนื่อยมากครับมาทำอย่างนี้ครับ โอ้โห ช่างมันครับเดี๋ยวค่อยเปิดดูครับ ค่ำคืนนี้ มืดลง และตัวฉัน ยังคงนึกถึงวัน เก่าๆภาพฝันที่เราได้ผูกพันแต่ฉันรู้ดี มันคงไม่มีหน ทาง และก็เหมือนใจ จะอ่อนแรงฉัน ฉันรู้ว่าเราต่างกัน ได้โปรดอย่าลดตัวมายืนข้างฉัน เมื่อเธอนั้นยืนอยู่บนฟ้า ปล่อยฉันตายลงอยู่ตรงนี้ บอกฉันบอก ที่ย้ำใจอีกที เราสองคน ไม่อาจจะหนีความจริง จงทิ้งมันไปข้างหลัง ปล่อยให้หัวใจ มันอ่อนแรงฉัน ไม่เหลือเพียงความเงียบงัน ปล่อยให้น้ำตามาเป็นเพื่อนฉัน ให้มันหายออกไปจากหัวใจ ปล่อยให้ฉันตายลงอยู่ตรงนี้ บอกฉันบอก ที่ย้ำเธออีกที ว่าเราสองคน ไม่อาจจะหนีความจริง จงทิ้งมันไปข้างหลัง ฉันมันแค่เศษดินโอ้โหชีวิตเรายังมีใคร ที่พูดชมอยู่ข้างฉัน จะรักไปก็เจ้านั้นปล่อยให้ฉันตาย ปล่อยให้ฉันตาย ให้ความรักเป็นเพียงฝันไป ปล่อยให้ฉันตาย ปล่อยให้ฉันตาย จงปล่อย ฉัน ปล่อยให้ฉันตายลงอยู่ตรงนี้ บอกฉันบอก ที่ย้ำเธออีกที ว่าเราสองคน ไม่อาจ จะหนีความจริง จงทิ้งมันไปข้างหลัง ปล่อยให้ฉันตายลงอยู่ตรงนี้ บอกฉันบอกที่ย้ำใจ
User joined your channel.
ที
เอ้ยแม่ง
ว่าเราสองคนไม่อาจจะหนีความจริง จงทิ้งมันไป
User was moved to your channel.
ข้าง หลัง
User disconnected from your channel.
เออพี่เบนได้ยินป่ะ
จบพอดีครับเราสำหรับนี่เป็นการออกอากาศแล้วนะครับนี่ผมกำลังออกอากาศแล้วพี่ไฮครับแอดมินไฮครับผมกำลังออกอากาศอยู่นะครับมาทักทายแฟนเพลงนะครับแอดมินไฮครับอ่าไม่มีเสียงตอบรับจากหมายเล่นที่ท่านเรียกนะครับแอดมินไฮครับฮัลโหลจะมาให้มาอ่ะเวรกันเดี๋ยวไปปลดแบนคำว่าเฮียซะเลยดิเฮ้ยโอเคครับผมก็ขอลาอุปสมบทเพียงเท่านี้นะครับสำหรับแอดมินไฮก็เงียบไปเลยนะครับก็สวัสดีครับลาก่อนนะครับพบกันใหม่ครับ
เดี๋ยวจำแป๊บนึงนะ